ทราบดีค่ะว่าทุกคนล้วนแต่ต้องทำงานและทุกคนเนี่ยก็มีภาระที่มากมายเหลือเกินนะคะ แต่ให้จำเอาไว้ค่ะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอะไหล่มาเปลี่ยนได้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ สดานันทองหนูนุ้ย ประธานกรรมการบริษัท CEOFactoryThailand ผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certified จากกระทรวงสาธารณสุข วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อของอนุมูลอิสระค่ะ อนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสารแห่งการเร่งแก่ เร่งความเสื่อมชราภาพของคนยุคนี้มากเป็นพิเศษถ้าจะพูดถึงอนุมูลอิสระนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยนึกไปตามๆกันวิทยาศาสตร์พื้นฐานก่อนเลยค่ะ อนุมูลอิสระเนี่ยคืออิเล็กตรอนหรืออะตอมนะคะที่มาโมเลกุลเดี่ยวไม่มีความเสถียรภาพ แต่เซลล์ของเราเนี่ยเขาจะมีอิเล็กตรอนที่เป็นโมเลกุลคู่ ซึ่งนี่แหละค่ะใจความสำคัญคืออนุมูลอิสระเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาแย่งจับเซลล์ของเราได้ตลอดเวลาเมื่อเราพบเจอค่ะนี่คือเหตุผลความเสื่อมความแก่ชราภาพของคนยุคนี้ค่ะ เพราะเมื่ออนุมูลอิสระเขาแย่งจับเซลล์เราไปแล้วนั้น ก็ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมแก่แล้วก็ aging ได้ง่าย รวมถึงการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆนะคะ เช่นโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี Non-Communicable Disease โรคที่ไม่ติดต่อแต่เป็นเรื้อรัง และเป็นโรคที่คนไทยนะคะ มีอัตราการเป็นสูงสุดค่ะทุกคน นอกจากนั้นนะคะ ยังมีความเสี่ยงในโรคกลุ่ม ซี วี ดี อีกด้วยนะคะ ก็คือ Cardiovascular Disease กลุ่มหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองค่ะทุกคน ทีนี้ทุกคนอาจจะอยากรู้จักอนุมูลอิสระแบบจับต้องได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะคะ โดยต้องบอกทุกคนก่อนเลยค่ะว่าร่างกายเราเองนั้นเนี่ยก็มีการผลิตอนุมูลอิสระในร่างกายอยู่ตลอดเวลา เพราะกระบวนการที่เราเนี่ยมีการรับประทานอาหารเข้าไป กระบวนการที่เราเนี่ยแปลสารอาหารให้กลายไปเป็นพลังงานนะคะ by product ตรงนี้ก็จะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยกินน้อยนะคะ ให้ร่างกายเอาไปใช้ได้อย่างเพียงพอ พลังงานเพียงพอ สารอาหารเพียงพอ จะไม่เกิดปัญหาตรงนี้ในการที่อนุมูลอิสระคั่งค้างในร่างกายค่ะ แต่ถ้าเรากินเยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้นะคะ ต่อไปคือภาวะสเตรสหรือว่าความเครียดค่ะก็จะเกิดอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดนะคะ ทางกายและความเครียดทางใจค่ะ บางครั้งเราเนี่ยมีความสุขกับการทำงาน แต่ทำงานหนักมากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะนอนหลับพักผ่อน แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอดิเรก แปด ชั่วโมงค่ะ ทำงานจริงๆก็ควรที่จะเป็น แปด ชั่วโมง แต่เนื่องจากบางท่านเนี่ยมีความสุขสนุกกับการทำงานมากจนเกินไป เราไม่ได้มีความเครียดแต่ร่างกายเราเนี่ยเกิดสภาวะ stress อยู่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอนุมูลอิสระค่ะ ต่อไปนะคะ คนยุคนี้พบเจอกันเยอะมากๆเลยค่ะ คือ pollution นะคะ พวกฝุ่น พวกควัน มลภาวะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ควันบุหรี่มือสองนะคะ ควันรถต่างๆ สิ่งนี้ก็ล้วนแต่เป็นอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทที่เป็นอันตรายให้กับร่างกายของเราค่ะ อนุมูลอิสระตัวต่อไปค่ะทุกคนก็คืออาหารค่ะ ในอาหารเช่นอาหารแปรรูปนะคะ พวก process ในการแปรรูปเนี่ยก็อาจจะมีการเติมพวก additive ต่างๆ ซึ่งเติมเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ประโยชน์กับผู้ทาน แต่มันจะให้ประโยชน์กับอาหารนะคะ เช่นทำให้อาหารเนี่ยมี shelf life หรือว่าอายุที่ยาวนานขึ้นนะ ซึ่งถ้าเรามีการรับประทานเข้ามามากๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ และก็ pollution ในทางเดินอาหาร เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สารเหล่านี้ยังก่อให้เกิด dysbiosis หรือการไม่สมดุลนะคะของไมโครไบโอในลำไส้ในร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ เมื่อทางเดินอาหารไม่ดีนะคะ การ detoxification ของเราก็ย่อมไม่ดีไปด้วย และในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยก็ยิ่งไม่ดีไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าอนุมูลอิสระจริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเรา ซึ่งบางครั้งเราก็สร้างขึ้นมาจากความไม่รู้ตัว และบางครั้งต่อให้เราพยายามหลบหลีกเลี่ยงอนุมูลอิสระ แต่เราก็พบเจอมันในทุกวันได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็รู้จักถึงอนุมูลอิสระและทราบสาเหตุของการเกิดอนุมูลอิสระกันแล้วนะคะ ฝ้ายก็มีวิธีการที่จะต้านอนุมูลอิสระ และต้านแก่ชะลอวัยดูแลตัวเองแบบศาสตร์ anti aging มาแบ่งปันนะคะให้กับทุกๆท่านในวันนี้ได้รู้จักกันค่ะ อย่างแรกก็คือการลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากการสร้างของเราเองนั่นก็คือการกินนะคะ การกินให้เพียงพอไม่กินให้เยอะจนเกินไป เพราะกินเยอะเนี่ยร่างกายก็จะผลิตอนุมูลอิสระออกมาเยอะนะคะ แต่ที่สำคัญเราควรกินให้พอให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและพอดีนะคะ ต่อไปก็คือการนอนค่ะ การหลับพักผ่อนเนี่ยถือว่าเป็นการซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอในร่างกายได้ดี และถือว่าเป็นการสร้างฮอร์โมนต่างๆที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายนะคะ เราควรที่จะนอนอย่างมืดสนิทที่สุด และควรนอนต่อเนื่องนะคะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้เข้า stage การนอนที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ค่ะ ต่อไปก็คือลดการทำงานหนักค่ะ ทราบดีค่ะว่าทุกคนล้วนแต่ต้องทำงานและทุกคนเนี่ยก็มีภาระที่มากมายเหลือเกินนะคะ แต่ให้จำเอาไว้ค่ะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอะไหล่มาเปลี่ยนได้นะคะ หลอดเลือดหัวใจตับปอดไตสมองนะคะ เราล้วนมีอวัยวะนี้นะคะ ตั้งต้นมาตั้งแต่เกิดและเราจะต้องใช้มันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลเขาไว้ ดีๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาในร่างกายของเราค่ะ อนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ ร่างกายเราก็สามารถที่จะรับประทานสารต้านเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็มีหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะทุกคน เช่นพวกวิตามินซี วิตามิน E หรือว่าวิตามิน A เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นกลุ่ม reducing agent นะคะ เขาจะทำการแจกจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ ให้เข้าคู่กับพวก free radical หรือว่าพวกอนุมูลอิสระที่จ้องจะมาเล่นงานเซลล์ของเราค่ะ ซึ่งถ้าเรามีวิตามินพวกนี้นะคะ มันยังไม่ครบถ้วนนะคะทุกคน เพราะกระบวนการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายกระบวนการค่ะ ตัวต่อไปนะคะคือควรรับประทานตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้ามานะคะ พวกนี้ก็จะมีอยู่ในเครื่องในสัตว์นะคะ แต่ถ้าเราอายุเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการบริโภคนิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องในสัตว์เนี่ยไขมันสูงเช่นเดียวกันค่ะ ตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมันจะไปเพิ่มพลังงานนะคะให้กับอิเล็กตรอนนะคะภายในเซลล์นะคะทุกคนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นในกลุ่มของเอนไซม์ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ เช่น กลุ่มกลูตาไทโอนเอนไซม์ เอนไซม์เหล่านี้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างเองได้นะคะทุกคน และตัวต่อไปคือกลุ่ม mineral หรือแร่ธาตุนะคะที่ support การทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ พวก zinc พวกซีลีเนียม ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เราสามารถที่จะเลือกกินจากอาหารธรรมชาติได้นะคะ แต่การเลือกกินอาหารจากธรรมชาติ เช่น การรับประทานวิตามินซีจากส้ม ส้มหนึ่งผลให้น้ำตาลประมาณ สิบ กรัม วิตามินซีได้จริงค่ะ แต่น้ำตาลก็ได้เยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าการที่เรารับประทานอาหารบางชนิดเข้ามา เพื่อจะได้ active ingredient บางตัวเนี่ยเราก็จะต้องแลกมากับสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการได้มานะคะ ในยุคนี้นะคะก็ได้มีนวัตกรรมการผลิตอาหารเสริมต่างๆค่ะ เพื่อให้เราได้รับ active ingredient ในสิ่งที่เราเนี่ยต้องการรับประทาน และไม่เอาสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการรับประทานค่ะ ฝ้ายจะยกตัวอย่างสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่เป็น King of Antioxidant นะคะ คือแอตตาแซนทีนค่ะ ต่อให้เขามีฤทธิ์เป็น King หรือมีฤทธิ์สูงสุดในการต้านอนุมูลอิสระ แต่เราก็ไม่ควรทานเดี่ยวๆ เพราะหลักการการรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระนั้นควรทานเป็นออเคสตรา นั่นหมายความว่าควรทานหลายๆตัวนะคะ หลายๆกระบวนการให้เขาเนี่ยมาทำงานร่วมกันค่ะ จริงๆแล้วการดูแลสุขภาพเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อก่อให้เกิดความแก่ชราภาพนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งความเครียด การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อน เรื่องอาหารก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน กิจกรรมแบบไหน และทุกท่านก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเราจะหยิบอะไรเข้าปากเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งการดูแลสุขภาพนะคะแบบเวชศาสตร์ชะลอวัย Anti Aging ค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายและ CEOFactoryThailand ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ